อ่า สวัสดีครับ รอสักครู่นะ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า ก็เดี๋ยวขอมอนิเตอร์ในมือถือ อ่า ครับ อืม นะครับ นี้ก็เรื่องชิวๆนะ อ่า วันนี้สำหรับสวัสดี เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ในส่วนของ Mvpskill นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของ Facebook หรือ Youtube หรือว่ามาดูย้อนหลังก็แล้วแต่นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ อ่า เนี่ย อ่า นะครับ วันนี้ก็จะมา อุ๊ย อุ๊ย ไปไหนเนี่ย นะครับ วันนี้ก็จะเป็น session ของ ITProUpdates นะครับ แนะนำตัวก่อนนะครับ อาจารย์ตุลนะครับ ธัญพล สนนาคินนะครับ ก็ เอ็ม วี พี Microsoft Azure นะครับ อ่า ก็เราก็จะมาคุยกันนะครับ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาเนาะ อ่า วันพฤหัสนะครับ ก็มาคุยกันนะครับ ในกลุ่มของภาษาชาว ไอ ที ที่ดูแลหลังบ้านนะครับ ที่เราเรียกว่า ไอ ที Pro นะ เราจะไม่คุยเรื่องของการ develop software โน่นนี่นั่นนะครับ เราจะคุยเรื่องงานหลังบ้าน แล้วก็ session นี้เราก็จะเอาความรู้ เอาเทคโนโลยีที่มันเกี่ยวกับคนทีมงานหลังบ้านเนี่ย เอามาเล่าให้ฟังนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับ เพิ่งเริ่มมาเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า นี่เองนะ อืม ก็ อี พี นี้นะครับ เราก็จะมาคุยกันด้วยเรื่องของคำว่า hash function หรือที่เราเรียกกันว่า hash นั่นแหละ hash นะ อ่า นะ ประมาณนี้ อ่า นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ซึ่งมันก็จะใกล้ๆเคียงๆ ไม่ใช่ใกล้เคียงสิ ต้องบอกว่ามันจะใช้คู่กับอันหนึ่ง ก็คือเรื่องของการ encryption นะครับ อ่า วันนี้เราคุยเรื่อง hash ก่อน เดี๋ยว encryption เนี่ย เดี๋ยวโอกาสหน้า เดี๋ยวเราจะมาเล่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ อ่า วันนี้มาคุยเรื่อง hash function นะครับ อันนี้ก็ออกตัวอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่าผมเขียนเล่าให้ฟังนะครับ ตามประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็แต่ไม่ได้ลึกอะไรถึงขนาดว่าสูตรคำนวณอะไรอย่างนี้ เราไม่ลงขนาดนั้นนะ อ่าซึ่งผมก็จะมีการ provide ตัว แหล่งข้อมูลไว้ให้นะครับ ท้ายสไลด์นะครับเผื่อใครจะเอาไปศึกษาเพิ่มเติมหรือดูต่อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอาไปดูเนี่ยหรือไปใช้งานจริงๆเนี่ยขอแนะนำว่า ให้เอาไปรีวิวก่อนนะ อืม แล้วท้ายสไลด์นะครับ ช่วงตอนจบของไลฟ์นะครับ ผมจะมี คิว อาร์ code ให้โหลด Presentation นะครับ ที่ผมเซฟมาเป็น พี ดี เอฟ ให้นะ อ่าก็ออกตัวเหมือนเดิมนะครับ เล่าให้ฟัง นะอ่า มาเข้าเรื่องนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่า hash function นะ hash function เนี่ยนะครับ อันนี้เขาบอกว่ามันคือฟังก์ชัน หรือ คำว่าฟังก์ชันก็คือหมายถึงสูตร หรือคำนวณหรือวิธีการอะไรบางอย่างนะที่สามารถ ใช้วิธีการทางคอมพิวเตอร์คำนวณออกมาได้นะครับ อ่าก็คือสูตรหรืออะไรบางอย่างนะครับ ที่สามารถใช้ในการ จัดการในการ map ก็คือจับคู่นะครับ ระหว่าง Data ฝั่งขาเข้านะครับ เข้าไปกับฝั่งขาออกที่เราเรียกว่า hash นะดูตามภาพนะครับ ฝั่งขวามือเนี่ยเราเรียกว่า hash ฝั่งซ้ายเนี่ยเราเรียกว่า key ซึ่งในแต่ละตำราก็อาจจะต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอา key เข้ามาเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาผ่าน hash function คือกระบวนการหรือสูตรคำนวณบางอย่าง เพื่อให้มันได้ออกมาเป็นค่า hash นะครับ อ่าซึ่งค่า hash เนี่ยนะครับ อาจจะมีความยาวคงที่ หรือไม่คงที่ก็ได้นะ แล้วแต่อัลกอริทึม นะครับอ่า นะครับ ซึ่ง การทำงานของตรงนี้นะครับ ข้อมูลที่ได้จากการ จากการคำนวณของ hash function หรือไอ้ทางฝั่งขวามือเนี่ย เขาอาจจะเรียกว่า hash value hash code เรียกว่า digest หรือว่าเรียกง่ายๆว่า hash ก็ได้ นะครับอ่ะเราลองมาดูในตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นผมมีชื่อคนอยู่ สี่ คนเนะ จอห์นสมิธ ลิซ่าสมิธ แซมโดแซนดราดีอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็อาจจะอยากรู้ว่าอ่ะ hash เนี่ยก็คือตัวเลขที่ มันเป็นการแทนตัวเลข เป็นการแทนค่าของ key นะครับ อย่างเช่นจอห์นสมิธเนี่ย มาผมก็เอาเอา hash เอาตัวจอห์นสมิธเนี่ยมาจับผ่าน hash function something บางอย่าง นะครับ ผมก็จะได้ค่า hash ออกมาเป็น ศูนย์ สอง สมมุตินะ ไม่รู้สูตรคำนวณมันจะเป็นยังไงนะ มาได้เป็น ศูนย์ สอง ถ้าเป็นลิซ่าสมิธก็ผ่านสูตรเดิมครับ สูตรเดิมได้ค่าออกมาเป็น ศูนย์ หนึ่ง แซมโดผ่านสูตรเดิมสูตรเดิมนะครับ ได้ออกมาเป็น ศูนย์ สี่ อ่าแซนด้าดีผ่านออกมาสูตรเดิมนะครับ ได้เป็น ศูนย์ สอง อ้าว เฮ้ย ซ้ำ เห็นไหม อ่า ถ้าอย่างเงี้ย hash มันซ้ำกันเนี่ยนะครับ แต่ในขณะที่ key มันเนี่ยสองอันเนี้ย มันไม่เหมือนเนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า hash function ตัวเนี้ย ไม่ดี ไม่ดีเพราะอะไรครับ เพราะมันไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าไอ้ศูนย์สองเนี่ย มันมาจากจอห์นสมิธ หรือมันมาจากแซนดราดี ตกลงแกมาจากใครกันแน่ ถูกไหม อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับ เราจะใช้ตัว hash ฝั่งเนี้ย นะครับ ในการ ตรวจสอบ ส่วนใหญ่ที่ใช้กันนะ ก็คือใช้ในการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล อันนี้คือประโยชน์ที่หนึ่ง นะครับ ประโยชน์ที่สองคือใช้ในการแบ่งกลุ่มของข้อมูลก็ได้ นะครับ อ่า แบ่งกลุ่มของข้อมูลก็ได้นะครับ อย่างเช่นเวลาเราทำพวก เอ่อ การ search นะ search เอ่อ ในพวก cache หรืออะไรพวกนี้ บางครั้งเราก็เอา hash มาคิด เอาข้อมูลที่อยากได้เนี่ยเอามา hash hash เสร็จปุ๊บมันจะได้ชี้ตำแหน่งออกมา อย่างนี้ก็ได้นะ ก็แล้วแต่อัลกอริทึมของการทำงานนะครับ แล้วแต่ hash function ด้วยว่า เป็น hash function ที่ ออกแบบมาเพื่อทำอะไร นะครับ แต่หลักของมันก็คือว่า ข้อมูลฝั่งขาเข้าเนี่ยจะต้องถูกคำนวณโดย hash function บางอย่างนะครับ เพื่อ ให้ได้ออกมาเป็นค่า hash หรือ hash value นะครับ ที่ เป็นตัวแทนของตัวค่า key ตัวนี้ อ่า นะครับ อ่า ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราลองตัดประเด็นเรื่องไอ้ศูนย์สองที่มันซ้ำกันนะ เพราะฉะนั้นสมมุติผมบอกว่าอ่ะลิซ่าสมิธ คำนวณแล้วได้ hash ออกมาศูนย์หนึ่งถูกไหม อ่า เพราะฉะนั้นสมมุติผมบอกว่า เอาข้อมูลลิซ่าสมิธอีกกี่ลิซ่าสมิธก็แล้วแต่ เอามาคำนวณสิบรอบเนี่ยสูตรเดิมคำเดิมมันต้องได้ hash เป็น ศูนย์หนึ่งเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ลิซ่าสมิธแล้วมันคำนวณได้เป็นอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ศูนย์หนึ่งแสดงว่า หนึ่งคำนวณผิด สอง พิมพ์ผิด ถูกไหม อ่า เพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ถ้ามันเป็นลิซ่าสมิธที่ถูกต้องตัวเนี้ยมันต้องคิดได้ศูนย์หนึ่งเท่าเดิมเสมอ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็เอามันมาใช้เป็นกระบวนการในการ ในการตรวจสอบความถูกต้องในการส่งข้อมูลผ่านระบบ network นะครับ อันนี้ที่ใช้กัน โดยทั่วๆไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การทำงานของ hash function เนี่ยเขาสรุปให้ว่า มันจะต้องมีการใช้ในการ convert variable length ก็คือฝั่งซ้ายมือเนี่ย นะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยอาจจะมีความยาวไม่คงที่ นะครับ แล้ว convert ออกมาเป็นฝั่งขวามือที่มันเป็น fixed length นะครับ อ่า fixed length นะครับ อ่า แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ บางอัลกอริทึมก็รองรับฝั่ง ฝั่ง hash ที่มันเป็น variable length ก็ได้นะครับ อ่า นะครับ อ่า อันที่สองนะครับ ก็คือใช้ในการ scalable ก็คือใช้ในการสลับ อาจจะเป็นสลับบิตหรือสลับคีย์บางอย่างนะครับ ที่ทำให้มันเกิดการอ่า distribute คือเกิดการกระจายตัวของข้อมูลนะ อันนี้ก็อย่างเช่นที่เราอาจจะเป็นอัลกอริทึมที่เอาไปใช้ในการเลือกในเรื่องของค่า ค่า hash ในการทำทำ cache memory นะครับ ประมาณนี้ ก็สามารถใช้ได้นะอ่าอันถัดมาก็คือ map นะครับอ่า key value นะครับ เข้าไปที่ตัว size ของ table นะครับ อันนี้ก็ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าอัลกอริทึมเนี่ยออกแบบมาเพื่อดีไซน์มาเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า hash function ที่ดีเนี่ยนะครับ ควรจะมีคุณสมบัติ สอง ข้อครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ควรจะคำนวณได้ง่าย fast to compute ไม่ซับซ้อนนะครับอ่าเพราะว่าอย่าลืมว่าคอมพิวเตอร์ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ซี พี ยู มันไม่ได้ปรูดปราดเหมือนสมัยนี้เนอะอ่านะครับ ก็เพราะฉะนั้นอัลกอริทึมมันต้องง่ายๆ เร็วๆ อันที่สองครับ minimize duplication เห็นไหมครับ ต้องมีโอกาสที่จะเกิดการ duplication หรือการซ้ำกันของ output เนี่ยน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าดูตามภาพเราเนี่ยไอเนี่ยนะครับมี สี่ คนเนี่ยครับ dup ไปหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าโอกาสที่มันจะ dup เนี่ยสูงมาก hash function ตัวนี้ก็ไม่ค่อยจะน่าใช้นะครับอ่าทีนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับตัว hash function บางตัวที่เราอาจจะคุ้นๆอ่าอันนี้ ซี อาร์ ซี นะครับ Cyclic Redundancy Redundancy Check อันนี้แหละครับใช้ในการส่งผ่านระบบของระบบ Network ถ้าใครไปดูพวกอ่าอ่า frame format ที่วิ่งผ่านของการ์ดแลนนะครับที่วิ่งผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ ในส่วนหนึ่งของตัว Ethernet frame เนี่ยมันก็จะต้องมีการคำนวณเขาเรียกว่า Cyclic Redundancy Check หรือว่า ซี อาร์ ซี นะครับ ซึ่ง ซี อาร์ ซี ที่ใช้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นใน network เนี่ยก็น่าจะเป็นตัว ซี อาร์ ซี สามสิบสอง นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันจะต้องใส่ ซี อาร์ ซี เพื่อเข้าไปด้วยครับ เพื่ออะไรครับอ่าเพื่อให้ฝ่ายรับเนี่ย ฝ่ายส่งใช่ไหมฝ่ายส่งส่งก็ส่ง Data บวกกับส่ง ซี อาร์ ซี ถูกไหมครับอ่าฝ่ายรับเนี่ยพอได้รับ Data เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเอ้ยรับถูกไหมถูกไหมก็เอา Data ที่ได้เนี่ยไปคำนวณหาค่า hash คำนวณ ซี อาร์ ซี ด้วยสูตรเดียวกันอย่างที่ผมบอก เพราะฉะนั้นถ้ามันได้สูตรเดียวกัน ค่าเท่ากันกับที่รับมา ก็แสดงว่าข้อมูลน่ะถูก ถูกไหมครับ ก็ใช้ในการทำเรื่องของการ ในในเรื่องของการส่งข้อมูลนะครับ ตรวจสอบว่าข้อมูลเนี่ยถูกต้องตรงกันไหม ระหว่างฝ่ายส่งกับฝ่ายรับนะครับ เพราะฝ่ายรับเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าไอ้ฝ่ายส่งอะส่งอะไรมา แล้วข้อมูลอาจจะเกิด bit error ระหว่างทางอย่างนี้ อ่า นะครับ เราก็ส่งตัว ซี อาร์ ซี เข้าไปนะครับ เพื่อใช้ในการส่ง อันนี้มีอยู่นะครับ แม้แต่ในเฟรมที่เราส่งเป็นอินเทอร์เน็ตปัจจุบันก็มี Wi-Fi ก็ก็มีนะครับ ทุกอย่างนะครับที่ที่เราส่งในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะมีอัลกอริทึมตัวนี้อยู่นะอ่าซึ่งก็จะประมาณนี้ ซึ่งตัว ซี อาร์ ซี นะครับ มันจะได้เป็น Fixed Length ก็คือฝั่ง Output เนี่ยจะได้ออกมาปัจจุบันนี้น่าจะเป็น ซี อาร์ ซี สามสิบสอง บิตนะครับ ไม่ว่าข้อมูลคุณจะเยอะเท่าไหร่ก็ตามนะครับ มันจะต้องคำนวณ ซี อาร์ ซี ออกมาเป็น สามสิบสอง บิตเสมอนะครับอ่าโอเคนะครับ ถัดมานะครับ อัลกอริทึมตัวต่อไปนะครับ ที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับ คืออันนี้ครับ เอ็ม ดี ไฟว์ เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับ จริงๆมันมี เอ็ม ดี ตัวอื่นด้วยนะ แต่ผมไม่พูดถึงนะครับ มี เอ็ม ดี ไฟว์ เอ็ม ดี ซิก นะครับ อ่า เอ็ม ดี โฟร์ ก็มีนะ อ่า นะครับ อ่า ซึ่งอันนี้ครับ เอาเป็นว่าอันอื่นเราไม่พูดถึงแล้วกัน เราพูดถึง เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยเรานะครับในการทำตัว hash นะครับ มันจะได้ค่า hash ออกมาเป็นค่า hash ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตนะครับ อ่า ร้อย ร้อยยี่สิบแปด บิตนะครับ ตัวนี้ถ้าใครสังเกตเวลาเราไปดาวน์โหลดไฟล์ในเน็ตที่เป็นไฟล์ใหญ่ๆนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์ แล้วมันจะมีวางค่า ซี อาร์ ซี อ่ะ ค่า เอ็ม ดี ไฟว์ ให้นะครับ ค่า เอ็ม ดี ไฟว์ ให้ นั่นหมายความว่าคุณก็สามารถไปโหลดไฟล์มาดู แล้วอยากรู้ว่าไฟล์มันสมบูรณ์ไหมนะครับ คุณก็เอาไฟล์ที่โหลดมาเนี่ย เอามาคำนวณค่า เอ็ม ดี ไฟว์ อีกทีหนึ่ง มันก็ต้องได้ค่าเท่ากันกับที่ประกาศไว้ในหน้าเว็บนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แต่ เอ็ม ดี ไฟว์ เนี่ย ในทางทฤษฎีเนี่ยเขาถือว่าเป็น เอ่อ hash ที่มีโอกาสที่จะเกิด collision attack จำรูปนี้เราได้ไหม หมายความว่ามันมีโอกาสที่ข้อมูลสองชุดครับ จะได้ค่า hash ที่เหมือนกันในบางกรณีนะครับ เช่นนะครับ อย่างเช่นรูปนี้นะครับ อันนี้คือเลขฐาน สิบหก นะครับ อ่า ข้อมูลชุดข้างบนเนี่ยคือชุดที่หนึ่ง ข้อมูลชุดที่ข้างล่างคือชุดที่สองนะครับ ทั้งสองชุดเนี่ย ถ้ามีการ Error ในบิตตำแหน่งที่เขาใส่ตำแหน่งสีฟ้าไว้ให้เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก บิตนะครับ ไม่ใช่หกบิตสิ หกตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ อ่า นะครับ ใน pattern บาง pattern นะครับ เห็นไหมครับ ทั้งสองอันนี้เขาบอกว่ามันจะได้ค่าเป็น เอ็ม ดี ไฟว์ ที่เท่ากัน คือค่านี้ แล้วเขาบอกว่าไอการคิด pattern แบบนี้ครับ สามารถคิดได้นะครับ อย่างรวดเร็วบน ซี พี ยู ที่ใช้เป็น Pentium โฟร์ ความเร็ว สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ซึ่ง Pentium โฟร์ นี่สมัยแบบเนิ่นนานนานมาเลยอะนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ย โอกาสที่จะโดน attack แบบนี้เนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้นนะครับ เพราะคอมพิวเตอร์สมัยนี้มันเร็วขึ้น เยอะมากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว เอ็ม ดี ไฟว์ เนี่ยนะครับ ก็ ก็จะไม่ได้ใช้ในการวงการของ Security เท่าไหร่แล้วในปัจจุบันนะครับ ส่วนใหญ่ก็ที่เห็นเห็นก็คือเอาไว้ให้เป็น เช็คตอนดาวน์โหลดไฟล์นะครับ อ่า อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ ก็เพราะว่ามันมีโอกาสซ้ำกันนะครับ มากขึ้น ซ้ำกันแบบง่ายๆเลยอะนะ โอเคนะครับ ทีนี้อัลกอริทึมตัว hash ที่เราใช้กันนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ใช้กันเยอะจะอยู่ในกลุ่มของเขาเรียกว่า Secure Hash Algorithm หรือว่า เอส เอช เอ นะ ผมจะอ่านว่า ชาก็แล้วกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ ตัว ชาเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่เป็น hash function ที่ publish โดยตัว เอ็น ไอ เอส ที นะครับ อ่า National Institute of Standards and Technology นะครับ ร่วมกับ ยู เอส Federal Information Protection Standard คือเขา publish โดย เอ็น ไอ เอส ที เพื่อเอาไปใช้กับ Standard ของของของอเมริกาในมาตรฐานที่ชื่อว่า ฟิป ซึ่งใครที่ทำฝั่งของ Secure อยู่เนี่ย น่าจะได้เคยได้ยินนะครับ มันจะมี ฟิป หนึ่งสี่ศูนย์ อะไรประมาณนี้นะ อืม อ่า ชาเวอร์ชันแรกที่ออกมานะครับ ก็คือชาศูนย์นะครับ อ่า นะครับ เป็นจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ บิต hash นะครับ แต่ก็ เอ่อ ไม่ได้รับความนิยมนะครับ เรียกว่าออกมาแล้ว แล้วก็อยู่ในระยะเวลาสั้นแป๊บหนึ่ง แล้วก็ถูก replace โดย ชา วัน นะครับ ชา วันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณเดียวกันนะครับ ก็คือเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ bash หนึ่งร้อยหกสิบ บิต hash function นะครับ อ่า based on จากตัว เอ็ม ดี ไฟว์ algorithm เหมือนกันนะครับ อ่า นะครับ แต่นะครับเขามาตรวจตรวจดูมาเจอกันภายหลังนะครับ ก็มาพบว่าตัวเนี้ยมันมีช่องโหว่นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยเอ่อ standard ของ เอ็น ไอ เอส ที เองเนี่ยก็พยายามที่จะเอาตัว hash ที่เป็น SHA หนึ่ง เนี่ยนะครับ อ่า ก็จะไม่ได้รับการ approve ให้ใช้นะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า ถัดมาครับ ตัวต่อมาที่เราใช้กันนะครับ ที่เห็นกันใน ในบ่อยๆ ก็คือตัวนี้นะ SHA สอง นะครับ SHA สอง เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น มันจะมีสองอัลกอริทึมนะครับ ที่ ที่นิยมใช้กันอยู่นะครับ ก็คือ SHA สองห้าหก กับ SHA ห้าหนึ่งสอง นะครับ ก็ตามชื่อนะครับ อ่า มันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็น อ่า สองร้อย ถ้า SHA สองห้าหก ก็ใช้เป็น สามสิบสอง บิต นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะ จะเป็น สามสิบสอง บิต นะครับ แต่ถ้าเป็น SHA ห้าหนึ่งสอง ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ได้เป็น หกสิบสี่ บิต นะครับ อ่า นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ตัว เอ่อ ตัว SHA สอง เนี่ยก็จะมี standard ตัวยิบย่อยอื่นๆนะครับ อย่างเช่น SHA สองสองสี่ SHA สามแปดสี่ นะครับ SHA ห้าหนึ่งสองทับสองสองสี่ แล้วก็ SHA ห้าหนึ่งสองทับสองห้าหก นะครับ อ่า อันนี้ต้องลอง ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูนะครับ ว่ามัน มันต่างกันยังไงนะครับ แต่ที่เราเห็นเนี่ย ไอ้กลุ่ม SHA พวกนี้ถ้าใครเคยทำพวก อ่า Certificate Enrollment หรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าทำพวก วี พี เอ็น นะครับ อ่า มันก็จะมีการระบุเลยว่ามันจะต้องใช้เรื่องของ อ่า hash algorithm เป็น SHA ในกลุ่มพวกนี้นะครับ อ่า นะครับ อ่า ถัดมานะครับ ตัวที่เป็นตัวเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็คือ SHA สาม นะครับ SHA สาม เนี่ยก็ support นะครับ เหมือนกับ SHA สอง นะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนตัว internal structure เข้าไปนะครับ ให้มันต่างกันนะครับ ออกไปนะ ประมาณนี้ อืม นะครับ อันนี้เป็นสองอันนี้เราน่าจะได้เห็นกันอยู่นะครับ ใน ในชีวิตประจำวันนะ อืม นะครับ ทีนี้มาดูฝั่งของ เอ็น ไอ เอส ที บ้างนะครับ ที่เป็น เป็นต้นฉบับ เรียกว่าเป็นต้นตำรับของ SHA ก็แล้วกันนะครับ อ่า ปัจจุบันนี้นะครับ ตัว เอ็น ไอ เอส ที เองเนี่ยนะครับ ก็มีการประกาศนะครับว่าใน Standard ของ ฟิป นะ ที่ชื่อว่า ฟิป นะครับ ก็คือ Federal Information Processing Standard นะครับ เขารองรับมันจะมีอยู่ สอง ตัวคือ ฟิป หนึ่งแปดศูนย์ขีดสี่ ขีดสี่ คือหมายถึงเวอร์ชันที่ สี่ นะครับ แล้วก็ ฟิป สองศูนย์สอง นะครับ อ่า ถ้าเป็น ฟิป หนึ่งแปดสี่ขีดสี่ เนี่ยนะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยจะยอมยอมรับตัว ตัว SHA หนึ่ง อยู่ ใช่ไหมครับ SHA หนึ่ง กับตัว SHA สอง นะครับ อ่า SHA สอง แล้วก็ใช้อัลกอริทึมตระกูลเมื่อกี้ที่ผมบอกแหละ SHA สองสองสี่ สองห้าหก สามแปดสี่ นะครับ ห้าหนึ่งสอง นะครับ SHA ห้าหนึ่งสอง สองสองสี่ นะครับ กลุ่มพวกนี้นะครับ ซึ่ง อ่า เอ็น ไอ เอส ที เนี่ยได้มีการ อ่า ประกาศ deprecate SHA หนึ่ง ไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วนะครับ และมีแผนนะครับที่จะประกาศนะครับ ไม่ approve ก็คือไม่อนุญาตให้ใช้ SHA หนึ่ง นะครับ ไม่อนุญาตให้ใช้ SHA หนึ่ง อีกต่อไปนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไปอ่านมาแล้ว เขาบอกว่าเขาจะมีการ publish standard ตัวใหม่ ชื่อว่า ฟิป หนึ่งแปดศูนย์ขีดห้า เป็นเวอร์ชันที่ ห้า นะครับ แล้วก็ตัดตัว SHA หนึ่ง ออกจาก approve list นะ อ่า ประมาณปี สองพันสามสิบ นะ สิ้นปี สองพันสามสิบ นะครับ อ่า ท่านไหนสนใจก็ไปดูได้นะครับใน publish ของตัว เอ็น ไอ เอส ที ในลิงก์นะครับ อืม อันนี้คือ ฟิป หนึ่งแปดศูนย์ขีดสี่ นะ อ่า นะครับ ถัดมาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ อ่า ฟิป สองศูนย์สอง อันนี้ก็ secure มากขึ้นนะครับ ก็จะประกาศรองรับตัวที่เป็น SHA สาม นะครับ SHA สาม นะครับ ก็ตั้งแต่ SHA สาม สองสองสี่ SHA สาม สองห้าหก สามแปดสี่ ห้าหนึ่งสอง นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็บอกว่ามีอยู่แค่ อ่า สี่ ความยาวแค่ สี่ อันนี้เท่านั้นเองที่ approve algorithm โดย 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 โดยตัว ฟิป สองศูนย์สอง เนี่ย อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับ ถามว่า อ่า hash คืออะไรก่อน สรุปว่านะครับ hash เนี่ยก็คือการที่เราเอาข้อมูลมาชุดหนึ่งนะ แล้วเอามาผ่านกระบวนการคำนวณอะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้ค่าตัวแทนของข้อมูลออกมา ส่วนตัวแทนของข้อมูลจะไปทำอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวแทนของข้อมูลเนี่ยมันควรจะมีคุณสมบัติว่าถ้าข้อมูลเปลี่ยน ตัวแทนของข้อมูลก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ อ่า อธิบายง่ายแบบนี้ ถ้าข้อมูลเปลี่ยนตัวแทนของข้อมูลก็ต้องเปลี่ยนด้วย และในขณะเดียวกันถ้าข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะคำนวณกี่ครั้ง มันก็ต้องได้ตัวแทนของข้อมูลเหมือนเดิม เพราะมันคือสูตรเดิม อัลกอริทึมเดิมนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตัว ตัว hash เนี่ยมาใช้นะครับ หลัก หลักเลยเนี่ยก็คือ หนึ่ง ใช้ในการตรวจสอบความถูกต้องว่าในการรับส่งข้อมูลใช้ในการในการดาวน์โหลดหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ตัว ตัว Hash algorithm ที่ที่ที่นิยมใช้กันนะ ก็จะอยู่ในกลุ่มของ Secure Hash Algorithm นะครับ ก็จะมี ชา ทู กับ ชา ทรี นะครับ อ่า ยิ่งถ้าเป็นความยาวเยอะๆนะครับ ก็ยิ่งมั่นใจได้ว่า อ่ะ โอเค โอกาสซ้ำกันเนี่ยมันยิ่งน้อย ถูกไหม เพราะเราบอกแล้วว่าเราต้องการอะไรที่มัน มันซ้ำกันน้อยๆนะครับ อ่า ซ้ำกันน้อยๆมันก็จะดี ยิ่งไม่ซ้ำได้เลยยิ่งดี ใช่ไหมนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าตรงนี้แหละ ซ้ำกันน้อยหรือไม่ซ้ำกันเลยเนี่ย มันมีวิธีการในการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ที่แบบยุบยับวุ่นวายมากนะ ใครสนใจก็ไปอ่านเพิ่มเอาละกันนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ปัจจุบันก็มี เอ็น ไอ เอส ที นะครับ ก็มี ฟิป หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ขีดสี่นะ รองรับ ชา วัน ชา ทู นะครับ อ่า แต่ ชา วัน กำลังจะไม่ ไม่รองรับแล้วนะครับ ถ้าเป็น ฟิป สองศูนย์สอง ก็ support ตัวที่เป็น ชา ทรี นะครับ อ่า เนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูทางบ้านนะครับ อ่า มีไหม อ่า ไม่มีนะ โอเค งั้นก็วันนี้ก็ท่านไหนสนใจก็โหลดเอกสารไปดูเพิ่มเติมกันได้นะครับ ไปแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ